เขาต้องเบาไฟเลยอ่ะ
เป็นไงฮะ
เขาไม่ไว้ใจน้าจอร์ดอ่ะ
นี่
เบาไฟเลย
อ่ามา กะละแมหอมๆเลยนะจ๊ะ อยู่ที่งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาวังม่านนะครับนี่แบบนี้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้เท่าไหร่ถึงวันที่หกกุมภา อ่า
หกกุมภาค่ะ
อ่านี่ ชื่ออะไรวะ เอกบ้านบึงเอกบ้านบึงกะละแมเอกบ้านบึงนี่พี่เอกไม่ว่างนะพี่เอกไปทำบุญอยู่ผมมา เป็นมือปืนรับจ้าง หอมหอมอันนี้รสรสอะไรนะพี่
รสรสกะทิสดดั้งเดิม
กะทิสดดั้งเดิม
อันนี้เป็นข้าวเหนียวแดงครับ
อ่านี่ใครกินกระทะนี้ถือว่าโชคดีนะครับอ่า เพราะว่า มาจอดมากวนให้นะนี่ อย่าลืมนะมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาวังม่านนะครับนาตาขวัญระยองแวะมาทานพี่เอกกะละแมบ้านบึง